บุคลิกที่ใครก็ต้องเกรงขาม ในเชิงจิตวิทยาการสร้างบุคลิกที่ทำให้คนรอบข้างรู้สึกเกรงขาม ไม่จำเป็นต้องอาศัยการใช้อำนาจ หรือการบังคับแต่สามารถทำได้ โดยการพัฒนาทักษะทางจิตวิทยาที่ทำให้คุณดูมีความน่าเคารพ และน่าเกรงขามในทุกสถานการณ์ต่อไปนี้คือหลักการทางจิตวิทยาที่ช่วยสร้างบุคลิกแบบนี้ 1. ความมั่นคงทางอารมณ์ Emotional Stability หนึ่งในลักษณะสำคัญของคนที่มีบุคลิกที่น่าเกรงขามคือความสามารถในการควบคุมอารมณ์ตัวเองในทุกสถานการณ์คนที่ไม่ปล่อยให้ตัวเองตกอยู่ภายใต้อารมณ์ที่เกินควบคุม เช่นโกรธหรือเครียด จะสามารถรักษาความสงบและสร้างความเคารพจากคนรอบข้างได้ โดยอัตโนมัติ การมีความมั่นคงทางอารมณ์ ช่วยให้คนอื่นรู้สึกว่าคุณเป็นผู้นำที่สามารถจัดการกับความท้าทายได้ดีและไม่ยอมให้สถานการณ์มากดดันคุณ ความมั่นคงทางอารมณ์ ถือเป็นคุณลักษณะที่สำคัญสำหรับบุคคลที่ต้องการสร้างอิทธิพลและความน่าเกรงขามในสังคมบุคคลที่มีความมั่นคงทางอารมณ์จะสามารถควบคุมสถานการณ์ที่ท้าทายได้ดีมักจะไม่ถูกกระทบจากปัจจัยภายนอกที่มีความเครียด หรือความตึงเครียด และแสดงออกอย่างมีสติ และมีกำลังภายในแม้ในสถานการณ์ที่ไม่แน่นอน ต่อมา ความมั่นคงทางอารมณ์ช่วยสร้างอิทธิพลอย่างไรการรักษาความสงบ ในสถานการณ์ที่ท้าทาย หรือเครียดสามารถสร้างความเคารพจากคนรอบข้างได้อย่างมาก เมื่อผู้อื่นเห็นว่าคุณไม่สะทกสะท้านต่อสถานการณ์ยากๆ หรือความกดดันพวกเขาจะมองคุณเป็นบุคคล ที่มีอำนาจ และความสามารถในการตัดสินใจได้อย่างมั่นคง คนมักจะเกรงขาม และเคารพในตัวบุคคลที่สามารถควบคุมอารมณ์ได้ในทุกสถานการณ์ ต่อมาการไม่แสดงอารมณ์ที่เกินควรในสังคมที่เต็มไปด้วยการตัดสินใจที่รวดเร็ว และสถานการณ์ที่มีความตึงเครียด 2. การควบคุมภาษากาย Body Language เป็นสิ่งที่สามารถส่งสัญญาณถึงความมั่นใจ และความแข็งแกร่งได้แม้ว่า คุณจะไม่ได้พูดอะไรภาษากายที่แสดงออกถึงความมั่นใจจะช่วยให้คุณดูน่าเกรงขาม และมั่นคง การหลีกเลี่ยงท่าทางที่อ่อนแอเช่น การขยับตัวบ่อยๆ หรือการยิ้มเกินไปจะทำให้คุณดูมีอำนาจ และได้รับความเคารพจากคนรอบข้างเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการสื่อสาร และสร้างอิทธิพลเหนือผู้อื่น ภาษากายไม่ได้จำกัดอยู่แค่ท่าทาง หรือการเคลื่อนไหวของร่างกายเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการแสดงออกทางใบหน้าการสบตาเสียง ที่บ่งบอกถึงความมั่นใจ หรือความขาดความมั่นใจ การควบคุมภาษากาย จึงเป็นสิ่งที่สามารถสร้างความน่าเกรงขาม และอำนาจในการติดต่อสื่อสารและปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ภาษากายเป็นเครื่องมือในการสร้างความน่าเกรงขาม การควบคุมภาษากายช่วยให้บุคคล สามารถสื่อสารโดยไม่ต้องพูดอะไรเลย และการควบคุมภาษากายอย่างมีประสิทธิภาพจะช่วยสร้างบุคลิกที่น่าเกรงขาม ทำให้ผู้อื่นรู้สึกถึงอำนาจ และความมั่นคงทางจิตใจของคุณ การแสดงออกทางภาษากายที่มั่นคง ช่วยให้คุณดูมีอิทธิพล และเป็นผู้นำที่ทุกคนต้องให้ความเคารพ การไม่แสดงอารมณ์ที่เกินควรจะช่วยให้คุณดูเป็นคนที่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เช่นการไม่แสดงความโกรธ หรือความวิตกกังวลที่เห็นได้ชัดในการประชุมหรือในสถานการณ์ที่มีความกดดันความสามารถนี้จะทำให้คุณดูเหมือนเป็นผู้นำที่เชื่อถือได้ และผู้อื่นจะรู้สึกว่าคุณมีความมั่นคงภายในต่อมาความนิ่ง และความมั่นคงทางอารมณ์ สร้างความเคารพความนิ่งในการตอบสนองต่อสถานการณ์ที่ตึงเครียด หรือมีความท้าทาย สร้างความเคารพจากผู้อื่นบุคคลที่สามารถรักษาความสงบในทุกสถานการณ์ จะไม่ถูกควบคุมด้วยอารมณ์หรือสถานการณ์นั้นๆ และสามารถตัดสินใจได้อย่างรอบคอบและมีเหตุผล เมื่อคุณแสดงออกว่าไม่หวั่นไหวในสถานการณ์ที่ท้าทายผู้อื่นมักจะมองคุณเป็นคนที่มีอำนาจในการควบคุมสถานการณ์ การรักษาความนิ่งเป็นหนึ่งในคุณสมบัติของบุคคลที่ดูมั่นคง และเกรงขามการที่คุณสามารถรักษาความสงบ และไม่ขยับเขยื้อนหรือแสดงออกทางภาษากายเกินจำเป็น ในสถานการณ์ตึงเครียดทำให้คุณดูเป็นคนที่ไม่ง่ายที่จะหวั่นไหว หรือถูกควบคุมจากอารมณ์ 3. การใช้คำพูดอย่างระมัดระวังการพูดด้วยน้ำเสียงที่มั่นใจและชัดเจน จะทำให้คนรู้สึกถึงความน่าเชื่อถือการใช้คำพูดที่สั้นกระชับ และมีความหมาย สามารถสร้างความเคารพได้อย่างรวดเร็วอย่าพูดมากเกินไป หรือพยายามอธิบายสิ่งที่ไม่จำเป็น เพราะจะทำให้คุณดูไม่มั่นคง การเลือกคำพูดให้เหมาะสมกับสถานการณ์ จึงเป็นสิ่งที่สำคัญการใช้คำพูดอย่างระมัดระวังเป็นหนึ่งในทักษะที่สำคัญในการสร้างบุคลิกที่มีอำนาจและความน่าเกรงขามในสังคมโดยเฉพาะในด้านจิตวิทยาการพูดอย่างระมัดระวังไม่เพียงแต่แสดงให้เห็นถึงความคิดที่ละเอียดรอบคอบแต่ยังเป็นเครื่องมือที่มีอิทธิพลในการสร้างความเคารพจากผู้อื่น และทำให้คุณดูเป็นผู้นำที่มีความมั่นคงและชาญฉลาด เริ่มจากการพูดอย่างมีน้ำหนักคือการเลือกใช้คำที่มีความหมาย และให้ผลกระทบอย่างลึกซึ้งโดยไม่พูดมากเกินไปหรือน้อยเกินไปการพูดด้วยน้ำหนักช่วยให้คุณดูเป็นคนที่มีความคิดเป็นระบบไม่พูดตามอารมณ์ หรือสถานการณ์แต่ละช่วงเวลา ซึ่งทำให้ผู้อื่นมองว่าคุณเป็นคนที่มีสติปัญญาและการควบคุมตัวเองสูงต่อมา การเลือกคำที่สะท้อนถึงความมั่นใจการเลือกคำพูดที่มีความมั่นใจ และไม่ลังเลจะทำให้คุณดูเป็นบุคคลที่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง และเป็นผู้นำที่มีทิศทางชัดเจน การใช้คำพูดที่มีความมั่นคงและตรงไปตรงมาช่วยให้คนอื่น รู้สึกว่าคุณคือคนที่พึ่งพาได้ และมีความรับผิดชอบต่อมาการพูด ในช่วงเวลาที่เหมาะสมการใช้คำพูดอย่างระมัดระวังไม่เพียงแต่เกี่ยวข้องกับการเลือกคำที่ใช้ แต่ยังหมายถึงการรู้จักเลือกช่วงเวลาที่เหมาะสมในการพูดคำพูดที่ถูกต้องในเวลาที่ถูกต้องสามารถเสริมสร้างความเชื่อมั่นและอำนาจได้ 4. ความฉลาดทางอารมณ์คนที่มีความฉลาดทางอารมณ์ จะสามารถเข้าใจและจัดการกับอารมณ์ของตนเอง และผู้อื่นได้ดีการอ่านอารมณ์ของคนอื่น และปรับตัวให้เหมาะสมทำให้คุณสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ในขณะเดียวกัน พวกเขารู้วิธีการที่จะทำให้คนรู้สึกว่าได้รับการยอมรับและเข้าใจ จึงสามารถสร้างอิทธิพล และเป็นที่เคารพได้โดยไม่ต้องแสดงอำนาจความฉลาดทางอารมณ์ เป็นทักษะที่สำคัญในการสร้างบุคลิกที่มีอำนาจและความน่าเกรงขาม โดยเฉพาะในบริบทของการสื่อสาร และการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นความฉลาดไม่ได้หมายถึงการควบคุมอารมณ์ให้ดูไม่แสดงออกเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความสามารถในการเข้าใจ และจัดการอารมณ์ทั้งของตัวเองและผู้อื่น เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่มีความเคารพ และมีอิทธิพลในสังคม 5. การแสดงออกถึงความมั่นใจในตัวเองเป็นสิ่งที่สร้างบุคลิกที่น่าเกรงขามได้มาก หากคุณเชื่อในความสามารถของตัวเอง และยืนหยัดในความคิดหรือการตัดสินใจของคุณคนอื่น ก็จะรู้สึกเคารพในความมั่นคงของคุณแม้ว่าคุณจะไม่ได้แสดงอำนาจ หรือบังคับใคร ความมั่นใจในตัวเองมักจะดึงดูดความเคารพจากคนรอบข้างอย่างธรรมชาติ การแสดงออกถึงความมั่นใจในตัวเองเป็นหนึ่งในคุณสมบัติที่สำคัญ ที่ทำให้บุคคลดูมีอำนาจ และน่าเกรงขามในสังคมความมั่นใจในตัวเองไม่ได้หมายถึงการโอ้อวด หรือการทำตัวให้เด่นมากเกินไปแต่หมายถึงการมีความมั่นใจในความสามารถของตัวเองและการแสดงออกถึงความมั่นคงทางจิตใจในการตัดสินใจ และการกระทำต่างๆในแง่ของจิตวิทยาการแสดงออกถึงความมั่นใจในตัวเองเป็นการสะท้อนถึงการรู้จักและยอมรับตัวเองรวมถึงการรักษาความสงบในสถานการณ์ที่ท้าทาย ซึ่งสร้างภาพลักษณ์ของบุคคลที่มีความสามารถและความแข็งแกร่งทางจิตใจทำให้ผู้อื่นรู้สึกเคารพและไม่กล้าแย่งชิงตำแหน่งหรืออำนาจจากคุณ 6. ความสามารถในการควบคุมสถานการณ์การเป็นคนที่สามารถควบคุมสถานการณ์ที่ยากลำบากได้หรือสามารถแก้ไขปัญหา ในสถานการณ์ที่ท้าทายได้อย่างมีประสิทธิภาพเป็นสิ่งที่ทำให้คนอื่นเห็นคุณค่าและเคารพในความสามารถของคุณบุคลิกแบบนี้มักจะได้รับการยอมรับเพราะคนที่สามารถจัดการกับสถานการณ์ได้ดีมักจะมีอำนาจในการตัดสินใจและเป็นผู้นำที่มีความมั่นคงการควบคุมสถานการณ์เป็นทักษะที่สำคัญในโลกแห่งความเป็นจริงที่ไม่เพียงแต่ช่วยให้คุณสามารถจัดการกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ดีแต่ยังสร้างบุคลิกที่มีอำนาจและทำให้ผู้อื่นรักถึงความน่าเกรงขามในตัวคุณการควบคุมสถานการณ์ไม่ได้หมายถึงการควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวแต่หมายถึงการรักษาความสงบและใช้วิจารณญาณในการจัดการกับสถานการณ์ต่างๆเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดในทุกสถานการณ์ในแง่ของจิตวิทยาการควบคุมสถานการณ์เป็นการแสดงออกถึงความมั่นคงทางจิตใจและความสามารถในการคิดอย่างมีระเบียบและมีเหตุผลในทุกขณะนอกจากนี้ยังแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการนำพาทีมไปในทิศทางที่ถูกต้องแม้ในสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยความกดดัน 7. การรู้จักยืนหยัดในความคิดการแสดงออกถึงความมั่นใจในการตัดสินใจหรือความคิดของตัวเองเป็นลักษณะของคนที่สามารถสร้างความเคารพได้แม้ว่าคุณจะต้องเผชิญกับการคัดค้านจากผู้อื่นแต่การยืนหยัดในสิ่งที่คุณเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องจะทำให้คนอื่นเคารพในความมั่นคงและความสามารถในการตัดสินใจของคุณ 8. การรักษาความลับและการรักษาความเป็นส่วนตัวคนที่สามารถรักษาความลับได้ดีและไม่เปิดเผยข้อมูลที่ไม่จำเป็น จะได้รับความเคารพ ในด้านความน่าเชื่อถือคนที่สามารถเก็บความเป็นส่วนตัวได้ดีมัก จะดูเป็นคนที่มีคุณค่าทางจิตใจและมักจะดึงดูดการเคารพจากคนรอบข้างสรุปให้ฟังว่าการสร้างบุคลิกที่ใครก็ต้องเกรงขามในแบบจิตวิทยาไม่จำเป็นต้องพึ่งพาอำนาจหรือความรุนแรงแต่เน้นที่การพัฒนาความมั่นคงทางอารมณ์ความสามารถในการควบคุมสถานการณ์การใช้ภาษากายและคำพูดที่มีประสิทธิภาพการแสดงออกถึงความมั่นใจในตัวเองรวมถึงการเข้าใจและจัดการกับอารมณ์ของตัวเอง และผู้อื่น การพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์เหล่านี้ จะช่วยให้คุณดูน่าเคารพและน่าเกรงขามในทุกสถานการณ์ที่คุณเผชิญ